ครับอยากจะแนะนำนำเสนอนะครับสำหรับท่านที่เก็บสะสมนะครับ วัตถุมงคลของหลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับ รุ่นนี้น่าเก็บมากๆนะครับ1นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ2นะครับ2เลยหลักๆเลยนะครับ เป็นเหรียญที่พิธีดีนะครับ พิธีใหญ่ชัดเจนมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ เหรียญรุ่นนี้เนี่ยจัดสร้างขึ้นที่วัด พรหมสุวรรณสามัคคีนะครับที่กรุงเทพมหานครนะครับ ว่ากันว่านะครับเป็นพิธีรวมอัดพลังจิตนะครับ รวมอัดพลังจิตของเกจิสายกรรมฐาน6ท่านนะครับ รวมอัดพลังจิตนะครับปลุกเสกเหรียญชุดนี้นะครับ ก็จะมี หลวงปู่ขาวอนารโยนะครับ วัดถ้ำกลองเพล มีหลวงพ่อผางนะครับ หลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับขอนแก่นนะครับร่วมด้วยนะครับ แล้วก็ มีหลวงปู่สิมวัดถ้ำผาพองนะครับ เชียงใหม่นะครับ รวมกันปลุกเสกนะครับ แล้วก็จะมีพระอาจารย์วันอุตตโมนะครับ วัดถ้ำอภัยดำรงธรรมนะครับ สกลนครอีกหนึ่งท่าน ก็มีหลวงปู่อ่อนนะครับ หลวงปู่อ่อนวัดประชานิยม น่าจะเป็นที่กาฬสินธุ์นะครับ หลวงปู่อ่อนนะครับ แล้วก็พระอาจารย์ทองบัวนะครับ วัดป่าโลงธรรมสามัคคีนะครับ เป็นสุดยอดเกจิสายกรรมฐานในยุคนั้นเลยนะครับ รวมกัน ทำพิธีนะครับ รวมอัดพลังจิตปลุกเสกในเหรียญชุดนี้นะครับ ของหลวงปู่ขาวนะครับเหรียญรุ่นนี้เขาเรียก รุ่น หลังลายเซ็นนะครับนี่นะครับ รุ่นหลังลายเซ็นยันกระบองไขว้นะครับ ปี 2518 นะครับนี่นะครับ ของหลวงปู่ขาวอนารโยนะครับ